สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตติดพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาชมหรือมาชี้ตำหนินะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์จอบเล็กนะครับ วัดบางคลานนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับที่แพงที่สุดณตอนนี้นะครับรองจาก พิมพ์จอบใหญ่นั่นเองนะครับ เพราะว่าจอบใหญ่ก็จะมีราคาที่สูงกว่าจอบเล็กอยู่แล้วนะครับองค์นี้นะครับมีสภาพประมาณ 50-60% นะครับจอบเล็กองค์นี้นะครับก็จะมีความนิยมค่อนข้างสูงและราคานะครับค่อนข้างแพงนะครับสวยๆหลายๆล้านนะครับ ผมรับเช่านะครับ ก็สภาพอย่างนี้ก็หลักแสนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลายๆแสน ก็เดี๋ยวพาไปชมหรือชี้ตำหนิกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ นี่คือเหรียญหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์จอบเล็กนะครับ วัดบางคลานนะครับ องค์นี้ เป็น พิมพ์ เท้ากระดกนะครับ ก็ผมก็จะมาบอกก่อนว่าพิมพ์เท้ากระดกดูตรงไหนนะครับ เพราะองค์ที่แล้วนะครับ ผมเคยรีวิวไปเป็นแข้งติดนะ น่าจะใช่นะครับ พิมพ์แข้งติดนะครับ ก็พอได้รับความนิยมนะครับ ก็เลยมาทำก็เพิ่งเช่านะครับ องค์นี้มาเพิ่งเช่าวันนี้ก็เลยมาทำรีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะชี้จุดก่อนนะครับว่า เท้ากระดกดูตรงไหนนะครับ มา ขึ้นชื่อว่าเท้ากระดกนะครับ ต้องดูตรงเท้าอย่างแรกก่อนเลยนะครับ นี่ครับท่านใดเห็นนะครับ เท้าซ้ายขององค์ท่านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะติดกันใช่ไหมครับ ตรงนี้เหมือนส้นเท้านี่ครับ ลากไปถึงปลายเท้าเนี่ยครับ ปลายเท้าเนี่ย ตรงนิ้วตรงปลายเท้าของท่านเนี่ยจะดูกระดกไหมเหมือนเป็นตัว V ครับ ตรงเนี่ยจาก ใต้เท้าเนี่ยกับตัวเท้าเนี่ยปลายเท้าเนี่ยจะมีเหมือนตัว V กระดกนิดนึงนะครับ จะเหมือนกระดกนิดนึงเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูดีกว่า แล้วผมชี้จุดที่2ก่อนเลยดีกว่า จุดที่2นะครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ พิมพ์เท้ากระดกนะครับ นี่ครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องทีเดียวดีกว่า เพื่อนๆดูตามกันไปนะครับ มาจุดแรกก่อนนะครับ ที่เราบอกนะครับ ตรงปลายเท้านะครับ นี่ครับ ปลายเท้าเห็นไหมครับ ปลายเท้าเนี่ยเหมือนจะหักงอขึ้นนะครับ ปลายเท้าขององค์ท่านเนี่ยลองจินตนาการนะครับ ว่าปลายเท้าเนี่ยลองนึกภาพดูนะครับ ว่าปลายเท้าหักขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็เราลองมาดูองค์นี้นะครับ ว่า ปลายเท้าหักขึ้นจริงไหมนะครับ นี่ครับ ปลายเท้าขององค์ท่านเนี่ยจะหักขึ้น งอขึ้นนะครับ ปลายเท้านิ้วเท้าของท่านนะครับ จะหักงอขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าท่านใดไม่สังเกตก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ก็ นี่ครับที่มาของพิมพ์เท้ากระดกนั่นเองนะครับ แล้วจุดที่2ที่เราสามารถใช้ดูว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์อะไรได้นะครับ พิมพ์เท้ากระดกก็จะมี ตรงข้างเข่าขวาขององค์ท่านนะครับ เข่าขวานะครับ กับขอบเหรียญนะครับ ดูครับจะมีเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับ ตรงขอบเหรียญกับ เข่าขวาของท่านนะครับ เห็นไหมปลายเข่าจะมีเนื้อเกิน ปกติเนี่ยจะเป็นหลุมเรียบลงไปใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยจะพิมพ์เนี้ยจะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ส่องกล้องกันไปก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ เป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับทำให้ไม่ลึกมากนั่นเองครับ ตรงนั้น แล้วก็นะครับเรามาชี้ตำหนิกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับที่เราดูเป็น เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อองค์นี้นะครับ มีความแบบว่าอายุค่อนข้างนานนะครับ ก็อาจจะแบบว่าผิวพรรณต่างๆนะครับ ไม่ได้เป๊ะนะครับ ไม่ใช่เหมือนสร้างใหม่นั่นเองนะครับ มา เหรียญหล่อองค์นี้นะครับ ดูอย่างแรกคือดูธรรมชาตินะครับ แล้วความคมชัดนะครับของพิมพ์นะครับ ต้องจำพิมพ์แม่นๆนะครับ เก๊ดีมากๆนะครับ องค์นี้ รุ่นนี้นะครับ มาดูจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับ ที่เราใช้ดูกันได้นะครับ จุดแรกนะครับ ตรงหัวของท่านนะครับ ตรงบริเวณหัวเนี่ย จะมีรอยเหมือนยุบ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 หน่อยนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราส่องกล้องดู นี่ครับ เห็นไหม ตรงหัวของท่านเนี่ยจะเป็นรอยบุบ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  เหมือนบุบบุบหน่อยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขยับเหรียญให้ดูเห็น จะเห็นว่าเป็นเหมือนมีรอยบุบนะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ ตรงหัวท่านนะครับ เกิดรอยบุบนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีรอยบุบนะครับ พระมีอายุค่อนข้างนานนะครับ และจุดต่อไปนะครับที่ดูได้นั่นเองนะครับ ก็คือ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ชมกัน ตรงหูเหรียญนะครับเอ้ยไม่ใช่หูขององค์ท่านนะครับ นี่ครับ ตรงหูนี่ขอบรอบนี้เลยนะครับ จะมีความลึกสูงค่อนข้างสูงนะครับ ขอบตรงนี้จะมีความลึกนะครับ ลึกปึ๊กลงไปเลย เหมือนหลุมลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับ ดูความลึกครับ เหมือนหลุมลงไปเลยครับ นี่เหมือนหลุมปึ๊กลงไปเลยนะครับ ในรอบหัวท่านนะครับ นี่ครับ หลุมปึ๊กลงไปเลย นี่ต้องเป็นหลุมๆลึกๆอย่างนี้นะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายเลย นี่ แล้วก็ดูตรงจีวรท่านนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีร่องรอยบุบ หลุมอะไรต่างๆนะครับ ตรงจีวรดูดิครับ นี่ครับ ตรงส่วนสูงนะครับ เป็นแบบว่าส่วนเนินนะครับ นี่ครับจะมีรอยบุบรอยอะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ แล้วก็ที่ดูได้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับขององค์พระนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ลึกๆ ตรงนี้ลึกมากนะครับ ตรงนี้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เอวขององค์ท่านนะครับ ด้านซ้ายมือขององค์ท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ลึกแค่ไหนนะครับ ลึกปึกลงไปเห็นไหมครับ ตรงเอวเหมือน เข้าจีวรเลยนะครับ เป็นเหมือนรอยจีวร นะครับ ลึกมากนะครับ ตรงนั้นเป็นส่วนที่ลึกมากๆนะครับ นี่แล้วดู ผิวนะครับขององค์ท่านนะครับ นี่สำคัญนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเรารู้จักความเป็นธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับ เราก็จะเข้าใจเองนะครับ นี่ครับ นี่ที่บอกนะครับ เท้ากระดกนะครับ แล้วก็ขอบนี้จะมี ติดนะครับ เป็นชี้จุดพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ของท่านนะครับ ตรงส้น ก็จะติดกับแข้งนะครับ ตรงปลายก็จะติดกับเข่า ซ้ายของท่านนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ เรามาส่องกล้องกันให้เห็นว่าเข้าใจว่าความเป็นธรรมชาติเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแบบว่าชี้ตำหนิแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมพยายามทำแบบคลิปที่มีคุณภาพไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตำหนิตรงไหนบอกได้นะครับ ว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มา ดูด้านหน้ากันเสร็จแล้วนะครับ ดูขอบเหรียญกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง ขอบเหรียญนี่สำคัญนะครับ ขอบเนี่ยก็จะเห็นหูเห็นไหมครับ ขอบเนี่ยก็เห็นหู หูเหรียญนะครับ หูเหรียญไม่ใช่หูขององค์พระนะครับ หูเหรียญเนี่ยดูครับ จะมีความแบบตรงแบบเป๊ะมากมายนะครับ หรือว่าจะไม่มีแบบว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ แบบองค์บางส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเบี้ยวบิดเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ รูหูท่านค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วดูขอบข้างครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะครับ เหรียญอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่ครับ จะมีบางทีนะครับ เหรียญเป็นค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็บางนะครับ อาจจะบางทีการเก็บสะสมเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับ ทำให้เหรียญแบบว่า อาจจะเคลื่อนแบบโค้งได้บิดได้นะครับ งอได้นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ หรือว่าตอนทำพระเสร็จใหม่ๆ อาจจะวางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะครับ ว่าขอบเหรียญเป็นยังไง ก็วันนี้ก็รีวิวแบบ ชัดเจนดีกว่านะครับ ไม่รีบนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ก็จะมีรอยบุบบ้าง รอยต่างๆ รอยกรีด รอยข่วนนะครับ แล้วดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะมีความเป็นธรรมชาติของผิวเหรียญนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูตรงซอกหูต่างๆครับ นี่ ธรรมชาติดีนะครับ องค์นี้ ด้านหลังนะครับ ตรงหูเหรียญก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ตรงหูเหรียญเนี่ยจะเป็นปากปิงนะครับ ก็คือจะมี เนื้อพูนๆนูนๆออกมานะครับ พิมพ์นี้ก็จะมีเนื้อนูนๆออกมานะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ เนื้อนูนๆตรงนี้นี่ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าปากปิงนะครับ ท่านใดนึกภาพไม่ออกลองเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ปากปิงเป็นยังไงนะครับ แล้วดูหูเหรียญครับ ดูผิวความเป็นธรรมชาติผมขอซูมออกก่อนเดี๋ยวภาพไม่ชัด นี่ครับ ดูธรรมชาติของพื้นผิวเหรียญนะครับ นี่มีหลุมนะครับ มีหลุมต่างๆ มีร่องรอยต่างๆ มีรอยข่วนรอยขีดต่างๆนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบางเลยทีเดียว นี่ ดูพื้นผิวด้านหลังนี่สำคัญมากๆนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ผมบอกได้เลยว่าใช้ดูได้เลยนะครับ ของพิมพ์นี้นะครับ มา ท่านใดสังเกตด้านหลังไหมครับ เดี๋ยวผมจะขยับองค์พระให้เห็นปึ๊บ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 ลอง stop คลิปนะครับ แล้วลองทายกันดูนะครับ ว่าผมดูอะไรจากด้านหลังได้บ้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะขยับเหรียญให้ดูนะครับ ท่านใดนึกภาพไม่ออกก็จะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ลองหยุดคลิปแล้วก็คอมเมนต์ดูนะครับ นี่ อ่ะเรามาเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืออะไรนะครับ ที่ผมใช้ดูด้านหลังได้ในพิมพ์นี้นะครับ ก็คือ ด้านหลังเนี่ยท่านจะเป็นคลื่นๆเห็นไหม นี่ครับ คลื่นๆเห็นไหม จะมีแบบรอยฟูบเหมือนคลื่นนะครับ เป็นคลื่นคลื่นคลื่นนะครับ นี่ครับ นี่ดูครับ เป็นคลื่นคลื่นนะครับ จะมีความเสมอแบบเป๊ะมากนะครับ จะเป็นคลื่นคลื่นนะครับ นี่จะเป็นคลื่นคลื่นนะครับอ่ะเรามาจบรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ก็ความรู้เน้นๆเต็มๆกันนะครับ อาจจะมีความสนุกมากนะครับ แต่ผมพยายามที่จะให้สนุกนะครับ แต่ไม่รู้จะสนุกยังไงดีนะครับ ก็ใส่ความรู้ไปเต็มที่นะครับ องค์นี้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ จอบเล็กนะครับ เป็นองค์นี้เป็นเท้ากระดกนะครับ ออกวัดบางคลานนะครับ ก็องค์นี้นะครับเท้ากระดกดูยังไงนะครับ ปลายเท้านะครับ ก็จะกระดกนิดนึงนะครับ ปลายเท้านิ้วเท้าของท่านก็จะกระดกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินออกมาตรงนี้นะครับ ตรงปลายเข่ากับขอบเหรียญนะครับ จะติดกันนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมานะครับ แล้วก็ ดูนะครับ วิธีตำหนิต่างๆนะครับ ผมขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ทบทวนอย่างเร็วนะครับ ก็ตรงขอบข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีความลึกนะครับ เป็นหลุมลงไปเลยนะครับ ลึกๆนะครับ ตรงหัวของท่านนะครับ ก็จะมีรอยบุบต่างๆนะครับ หรือว่าตัวองค์พระนะครับ จีวรต่างๆนะครับ ก็จะมีรอยบุบรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นพื้นที่จากระดับปกติ แล้วอยู่ดีก็ลึกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลึกหลุมลงไปตรงนี้ลึกมากนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็จำเนื้อต่างๆ ความเนื้อหาเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็พิมพ์ต้องเป๊ะมากนะครับ แล้วก็หูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะไม่มีความเท่าเทียมอะไรมากมายนะครับ ก็จะบิดเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พอพลิกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นปากปลิงนะครับ ท่านใดนึกภาพไม่ออกก็ลองเสิร์ชในกันดูนะครับ ว่าปากปลิงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ คลื่นๆนะครับ ด้านหลังผิวด้านหลังจะเป็นคลื่นๆนะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ จะไม่มีความแบบเสมอเป๊ะนะครับ แล้วเป็นคลื่นๆแล้วจะมีผิวจะมีขึ้นแบบว่าเป็นหลุมๆหลุมๆหรือเป็นรอยขีดข่วนตามเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชอบที่ผมทำคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมทำพระเกี่ยวกับพระอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็วันนี้ผมคังปากนํ้านะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ